ค่ะขอเสียง
หน้าเอ๋อหน้าเอ๋อ
อะไร
ยังไงจ๊ะยังไง
ฮะ
เนี่ยเข้าโดยแบบไม่ทันตั้งตัวนะหน้าเอ๋อ
ไม่ได้เหวอหน้าแบ๊ว
เออ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องต่อน้องแบงค์แล้วก็น้องฟรังค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมย์ไหนไฟแรงเฟร่อนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะสวัสดีค่ะเฮ้ย
โอ้ยเพื่อนเหรอเพื่อนเหรอ
เพื่อน
เฮ้ยไม่ถามน้องเขาว่าเขารังเกียจเปล่าเลยเหรอ
GTS นาดาว
อยู่ดีก็เดินไปเกาะเฮ้ย
เดี๋ยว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 
ไปอ้วนอ้วนนั่งนั่งแหม
เนียน ละ นั่งเลย
หนังกำลังมานะครับเมื่อวานรอบปฐมทัศน์ดูยังไง
เออรอบ
รอบสื่อได้ไหมรอบสื่อได้ไหม
รอบสื่อ
เพรสได้ไหม
รอบปฐมทัศน์
ปี 58แล้วแจ็คเอ้ยโอ
พูดรอบเพรสได้ไหม
รอบเพจ
๊ย
เออ
รอบเพจ
เพจอะไร
เพชร
รอบเพจเมื่อวานนี้เป็นไงกระแสเป็นไงรอบเพจเมื่อวานนี้บอกเข้าไปที่กระแสฮากันเริ่มเลยในโรง
ครับก็
เล่าไปเลย
ดีฮะแบบว่ามีคนมาแบบชมเยอะเหมือนกันครับผมหลังจากที่ดูเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็
นี่
feedback กลับมาดีเหมือนกันครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวเองแบบฟิตๆครั้งหนึ่งแบบฟิต
ครับ
แบบฟิตๆอ่ะแบบฟิตๆทีหนึ่ง
แรกเลย
สวัสดีครับผมต่อธนภพลีรัตนขจรครับ
ครับสวัสดีครับผมแบงค์ทิติมหายภาระครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ฟรังนาลีกุลเก็บประภากรค่ะ
นี่คู่แข่งน้องอีนี่นะน้องฟัง
จ้าสวัสดีค่ะในนี้ค่ะครูบอลค่ะ
กูบอล บ้านอยู่กูบอลตอนนี้สามีกำลังพรวนดินอยู่
บ้านอยู่ บ้านอยู่คูบอก
เอางี้ดีกว่าบ้านอยู่กูบอลจริงปะ
ไกลมากเลยอ่ะ จริงอยากมีบ้านในเมืองจังเลยอ่ะ
ไม่แล้วแบบบ้านหลังที่สองก็คือไปไกล
ไกลบ้าน
เอาเวลาขายให้เมืองทองน้ำท่วมเมื่อวานนี้
มาก เฮ้ยปล่อยเขาก่อนนี่เราอยากรู้เรื่องต่อก่อนเรื่องที่ก่อนหน้านี้มีเรื่องแบบดังมากในโซเชียลก็คือแฮช
ฮะครับ
ยังไง
แท็กพี่วักหล่อบอกด้วย
อ๋อ
เออ
เป็นมีหน้าต่อขึ้นมาแต่ว่า
ต่อเป็นพี่วากเหรอ
ไม่
จริงๆแล้วต่อไม่ได้เป็นใช่ปะ
ไม่ใช่ครับจริงๆเราต้องบอกก่อนว่ามหาลัยผมไม่มีพี่วากครับมหาลัย
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไร
เกษตรศาสตร์คือจะมีแค่เป็นพี่ระเบียบคือเราจะไม่ไปสายโหดขนาดที่ว่ามีพี่วากอะไรขนาด
ค่ะ
เอาแล้วพี่ระเบียบทำอะไรอ่ะเราไม่เคยรู้เลย
นั้น จริงๆคือเหมือนกับว่ายืนคุมน้องๆมากกว่าให้ฟังรุ่นพี่ที่อยู่ข้างหน้าว่าแบบว่าเวลาเขาสั่งให้ทำกิจกรรมเช่นไปเรียงจิ๊กซอว์อะไรบางอย่างเหมือนเล่นเกมอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ่า
ค่ะ
มากกว่าครับ
แล้วเราเป็นพี่ระเบียบไหมก็ไม่ใช่แค่กลุ่ม
จริงๆจริงๆปกติไม่ได้เป็นแต่วันนั้นอ่ะคือผมติดงานก่อนแล้วสัญญากับอาจารย์ไว้ว่าจะไปช่วยคณะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยต้องเข้าไปยืนด้วยอย่างนี้ครับ
แล้วน้องกลัวไหมถามจริงหรือว่าน้องก็วิ่งมากรีดการ์ดเหมือนเป็นบ้ากัน
น้องก็มีเสียสมาธินิดหน่อยฮะ
เสียไหม
นี
เวลาไปยืนข้างหลังอะไรเงี้ยเขาจะแบบรู้สึกว่าเราไม่โหดอะไรเงี้ยฮะ
่
อ๋
ใช่
น้องก็ขอถ่ายรูปไงอยากถ่ายรูป
อโหดสุดทำยังไง โหดสุดทำกับเขายังไง
คือจริงๆผมมาพยายามแบบนิ่งๆเพื่อไม่ให้น้องเขาแบบว่ารู้สึกแบบ ตลกไปกับเราแล้วเพราะจริงๆคือผมเป็นคนแบบไม่เครียดอะฮะเป็นคนแบบสบายๆแต่ว่า
ค่ะ
เขาไม่กลัวผมอยู่ดีอะต่อให้ผมทำนิ่งขนาดไหน
ใช่แต่ต่อไม่ใช่หน้าดุไง
นี่เอานี่ไปสิเพื่อนพี่หน้าเหมือนอสูรเนี่ยเอาไปได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอารุ่นน้องมีแบบ
หน้าเหมือนอสูร
รุ่นน้องคงมีแบบบางคนอยากว่าพี่ต่อตบหนูซิตบหนูเลยมีไหม
เออ
เออ
ตบจูบ
มัน
ทำร้ายหนูทีโปรด
ทำไมต้องให้ตบอ่ะ
ทำร้ายหนูสิ
ดุโปรดดุหนู
ด่าหนูเถอะอะไรมีไหม
มีแต่แบบช่วงหนึ่งบอกว่าอยากบนวากอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเหมือนกับว่าเขาไปอ่านจากตามโซเชียลมากกว่า
อ๋อ
ครับ
ที่แบบว่าพูดถึงเราว่าเราเป็นพี่วากจริงๆเราก็เวลาเขาถามมาเราก็จะปฏิเสธว่าแบบเราก็อธิบายได้
อืม
เราไม่ได้ว้ากแต่
อะไรเงี้ย
ค่ะ
เราเป็นพี่ระเบียบ
เราไม่ได้วาก
จริงแต่มีคนเนี่ยนะอยากให้ต่อเนี่ยเล่นโลกโซเชียลกันมากเลยไม่ว่าจะเป็นอินสตาแกรมนะครับผมเพราะว่า
นี่ ค่ะ
อ๋อ
เวลาพี่ซันนี่หรือพี่เต๋อเนี่ยเขา ถ่ายรูปต่อลงไปเนี่ยแล้วก็จะแฮชแท็กว่าต่อผู้ไม่มีอินสตาแกรม
แล้วไม่มีจริงๆหรอ
ที่ไม่เล่นเพราะว่า
ใช่เขาไม่มี
ไม่มีครับ
กลัวแฟนหรือเปล่าหรือว่าอะไร
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้เล่นเองครับ
อ๋อไม่
เพราะ
ไม่
เล่นเอง
อะไรอะคะ
ชอบใช่ไหม
เก่งมากเลยนะใช้
เพราะ
เพราะ
ชีวิตแบบไม่เล่นได้นี่เก่งจริงๆต้องชม
เอออะไรอะ
ไม่เหมือนน้องอีนี่นะอันนี้นะเล่นอินสตาแกรมเล่นโซเชียลยิ่งกว่าคุยกับสามีอีกนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกิฟจะไปขโมย password แกหรือเปล่า แกถึงจะต้องเดือดร้อนที่จะเล่น IG ฮะ
ก็เห็นแบบว่าสามีไม่คุยเล่นไอจีทั้งวันยังไงทำไมต่อไม่มีอ่ะ
คือ จริงๆก็แค่ไม่มีอะครับ
ไม่อยาก
เพราะอะไร
ขี้เกียจ
เล่น
เพราะไม่อยากเล่นเพราะอะไร
เล่นไม่ชอบเล่นอย่างเงี้ยเหรอปกติไม่ติดโซเชียลอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
คือ ใช่ครับจริงจริงๆไม่ใช่คนติดอยู่แล้วแต่ว่าถามว่าไม่ได้คือมันไม่ได้ไม่ชอบหรือว่าแอนตี้อะไรอย่างนั้นคือเรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์แล้วมันก็โอเคมากๆแต่เราแค่ไม่มี
ค่ะ
มี Facebook ไหม
ครับ ไม่มีครับ
เอาเหมือนเราเลยเราไม่มี Facebook ยังเล่
ไฮไฟมี
ไม่มีครับ
โอ้โห
น MySpace อยู่ใช่ไหมเราอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยว
อุ๊ยอันนั้นคืออะไรครับไม่ทัน
อ๋อดูดิไม่รู้จักเลย
ไม่ทันไม่รู้
เฮ้ยแต่ว่าดี
อ่ะทุกอย่าง
นี่ไม่รู้จักเหมือนกันเลย
นะ
พี่ย่าคะพี่ย่าต้องไม่รู้จักค่ะพี่ย่าเลยไปนานมาก
อ๋อเลย
เอาแล้ว
แล้วค่ะ
ไปนานแล้ว
กิจกรรมของต่อที่เวลาว่างๆต่อทำอะไรอ่ะ
ออกกำลังกายทำการบ้านกับบทที่มีที่ต้องเล่น
ไม่ได้มาเน้นในโซเชียลไม่ต้องเล่นโอ้อันนี้ดี
นี่ไงก็ดีนะก็ดี
อันนี้
ดี
เป็น
ดี
เป็น
ดี
ตัวอย่าง
นะ
เด็กรุ่นใหม่ที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากไม่ติดโซเชียล
ให้ดี จริงไปเล่นมากก็ไม่ดีหรอกสวัสดีค่ะ
อะไร
อะไร
ทั้งวันเลย
อันนี้คืออะไรอะ
อันนี้ไงอ่ะอีนี่ทำ
อ่ะน้องอีนี่
นี่ดู
ไม่ต้องรู้หรอกหนู เราอยู่คนละโลกกัน นี่มันโลกโซเชียล
นี่ น้องต่อไม่มี
โอ้
Instagram แต่อีกคนหนึ่งน้องแบงค์
จ้ะ อย่างบ้าคลั่ง
ครับ
ยอด follower เยอะมากแล้วนะเป็นล้านแล้วว่า
แป๊บเดียวเองอ่ะเขาบอก
แบงค์ทำไงอ่ะตอนนี้ป้า800,000แล้วป้า
ครับ
แบงค์
อยากได้อีกสัก200,000นะทำยังไงพูด
เดี๋ยววันนี้ก็ขอแบงค์ถ่ายคลิปหน่อยแล้วก็พูดช่วยพูดว่าเพิ่มยอด follower ให้น้องอีนี่หน่อยได้ไหม
ได้มาได้มา
ได้
ได้ฮะ
แบงค์เล่นมานานยังครับ
ก็นานแล้วเหมือนกันนะฮะตั้งแต่แบบก่อนเข้าวงการเลยอะไรเงี้ย
เป็นล้านแล้วนะ
ใช
เป็นล้านแป๊บ่เดียว
สาวๆตามไป
แล้วเราคิดว่าเราแบบทำไมฮอตตรงไหนอะทำไมคนตามเป็นล้านแล้วอะ
นั่นน่ะสิฮะ
ฮอตตรงไหนคิดว่าตรงไหนคะ
ก็ผมว่าน่าจะเป็นที่ผลงานมากกว่าครับผมเพราะว่าเหมือน
อ่าฮะ
แบบตอนแรกเราก็แบบคนฟอร์น้อยมากเลยตั้งแต่ก่อนเข้าวงการอะไรเงี้ยพอเราแบบเข้ามาในวงการเรามีฮอร์โมนซีซั่น2มีแบบผลงานเพื่อนเฮียโรงเรียนหล่ออะไรเงี้ยคนก็แบบค่อยๆแบบติดตามมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยคนฟอลอยู่279คนนะ
279เองเหรอ
เพิ่งเริ่มเปิด
ของน้องแบงค์อะแต่พอโพสต์ซิกแพคลงไปอะ
1.5
1.5 ล้าน
เป็นล้านเลย
ล้าน
ล้าน
เลยเหรอ
ภายใน 3 ชั่วโมง
นี่นำความเป็นจริงไปอีกนะว่า1.5 ล้านแล้วนะ ซิกแพคมาใช่ไหม
ถูกไหมใช่ไหมเรามีซิกแพคไงถูกปะ
ก็ช่วงนั้นออกกำลังกายบ่อยฮะช่วงนั้นมี
เหรอ
แล้วช่วงนี้เวลาเนี้ย
ช่วงนี้
ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ออกกำลังกายครับ
โอ้ยเดี๋ยวฮะผมว่าช่วงนี้มีคนที่หน้ามีมากกว่าอีกฮะ
ใช่ช่วงนี้มีคนที่แบบ
ได้ข่าวว่าพี่ GDH ฝากผมมาฮะ
เปิดเลยเปิดเลย
เดี๋ยวนะเขายังไม่ได้เอ่ยชื่อแกเลยแกรู้สึกทำไม
เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ
ฉันก็ไม่เข้าใจบางทีสติแกทำด้วยอะไร
โอ้ย ไขว่ห้างเหมือนเดิมดีกว่า
มีไหม
อะไรนะ
ช่วงนี้มีไหม
โอ้ยผอมลงเยอะขนาดนี้ต้องมีแล้ว
ใช
มีไหม
พี่
่
ยังไม่ได้โกนเลย
อยากดูของแบงก์กับของ
จะอ้วกไหมอ่ะ
มันยังมีอยู่
ต่ออ่ะ
อยากดูของ
ใต้สะดือ
ซิกแพคอ่ะได้เปล่า
เอาไหนๆรุ่นพี่รุ่นน้องมาแล้วโชว์สักนิดได้ไหมฮะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่ะ3คนอวดด้วยกัน
หรือว่ายังไม่มีก็ไม่เป็นไรถ้ายังไม่มีก็อย่า
โหตอนนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยพี่
เพิ่งน้องเขาไอ้นี่
อ่ะงั้นดูของน้องฟรังก็ได้อ่ะ
เธอไม่มี
เดี๋ยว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 
พี่คนเขาอยากดูอะลูกเอ้ย
ตั้งแต่ฟังมาฟังยังไม่ได้
อ้างฉัน
เอางี้
พูดอะไรเลยนะ
ดูของเจ๊ดีกว่า
โอ๊ยตายมามี
เดี๋ยว
โอ้หมามีเขาแข็งแรง
ดูของใครนะ
โอ้ของมามี
โอ้ย
ฟังดีกว่าฟังเป็นเน็ตไอดอลที่ดังมากคู่แข่งนะ
เน็ต
ไม่
ชายคู่แข่งน้องอีนี่
เออคือก่อนหน้านี้น้องฟรังเป็นเน็ตไอดอลใช่ไหมคะ
ก็ไม่ใช่
คือฟังอ่ะดังในเน็ตไงเพราะว่าฟัง
หนูไม่รู้
ค่ะ
อ่ะมีกิจกรรมทำนู่นทำนี่
เออโด่งดังในเน็ต
อ๋อ
ตั้งแต่เด็กเล่าให้ฟังหน่อยลูกว่าชนะอะไรมาบ้างประกวดอะไร
เออ
อ๋อก็เคยมีประกวดยูทิปค่ะ
มาบ้างคะ ค่ะ
เอเชียไอดอลเมื่อนานมาแล้ว
แล้วอะไรอีก
อืม
กับเต้ยใช่ไหมเคยมีโฆษณากับเต้ยใช่ไหม
ใช่ อ๋อใช่ค่ะก็เป็นของยูทิปเหมือนกัน
นี่ ถ้าคุณแม่อย่าแพ้ป
ค่ะ
.4 นี่จำได้เคยดูเลย
อ๋ออุ้ย
จริงเหรอ
อัน
นี่ไงนี่ไงในรายการ
อันนั้น อันนั้น
ถ้าคุณแม่อย่าแพ้ป .4
อะไร
อันนั้นอันตอนป
น่ารักเชียว
.6 ค่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็
ใช่
น่ารัก
ชอบทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็เลยฮอตฮิต
คือรู้จักกันในโลกโซเชียลแล้ว
ค่ะก็พอมี
ค่ะ
โอ้โด่งดังอยู่แล้วตอน
คนรู้จัก
แต่ว่าแต่
นี้ยอด follow เท่าไหร่คะ
อันนี้500,000กว่า
นี่ไง
โห 500,000
นี่ มาทีหลังดังกว่าน้องอีนี่อีกนะ
เออ
นี่เดี๋ยวยิ่งหนังเขาออกนะเขายิ่งแบบดีเลย
เออ
อย่าว่าแต่ดังกว่าน้องอีนี่
พูดถึงเรื่องหนังมา
เออยังไง
เลยป้านี่ด้วยอ่ะ <laughs> อยู่ในวงการมา20 กว่าปีแล้วเนี่ย
ให้เขาโปรโมทหนังมาคุยกับเขามาเรื่อง
เออจริง
เรื่องหนังดีกว่าน้องๆเล่น
หนังมา
ครับ
หนังชื่ออะไรนะ
ครับ
เมไหนไฟแรงเฟร่อฮะ
เมย์
เมไหนไฟแรงเฟร่อคืออะไร
ต่อจำเป็นต้องทำหน้าขนาดนั้นเลย
ตายตายตาย
มันคืออะไร
แน่นอนฮะเพื่ออรรถรสในการ พูดชื่อ
โอ้สมัยพี่อ่ะชื่อหนังอ่ะนวลชวีบ้าง
ในการออกเสียงในการออกเสียง
อะไรต่างๆแต่มาถึงเมย์ไหนไฟแรงเฟร่อคืออะไรอ่ะ
เล่าสิทำไม
นี่จะได้ปรับตัวเออ
ครับ
คือจริงๆแล้วเมย์ไหนไฟแรงเฟร่อเนี่ยเป็นเรื่องที่เล่าถึงผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าเมย์ซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เมย์เนี่ยมันเป็นชื่อผู้หญิงที่ ในชื่อของเด็กไทยที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นชื่อที่โหลที่สุดแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืมใช่
เมย์
ใช่แล้ว
เมย์แม่หายนะก็มีนะ
เมย์เนี่ยพอเรื่องของเมย์เนี่ยจะเล่าผ่านโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่มีคนชื่อเมย์เยอะมาก
ค่ะ
ค่ะ
เยอะมากจนขนาดที่ว่าต้องมีการตั้งฉายาให้เมย์ต่อท้ายชื่อเช่น คนที่หน้าตาดีแล้วเป็นลีดก็จะเรียกว่าเมลีดเมทอมเม
อืม
อ่า
อ้วนเมผอมเมอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ดันถูกเรียกว่าเมไหน
ครับ
เมไหน
เพราะว่าเป็นคนที่ไร้ตัวตนจนคนไม่รู้ว่าเมไหนวะ
อ๋
อืม
หาไม่เจอ
นี่ที่มาแล้วไฟแรง
อ
โอ้ยดี
ใช่ครับ
เฟร่อ
นะดี
ไฟแรงเฟร่อนี่มาจากเขาเป็นคนพิเศษครับผมที่ถ้าเกิดว่าหัวใจเขาเต้นเร็วกว่า120คือเวลาที่คนเราตกใจเหนื่อยตื่นเต้นหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วเนี่ย
อ่าฮะ
ประจุไฟฟ้าในตัวเขาจะปล่อยออกมาคล้ายกับปลาไหลไฟฟ้าจะช็อตคนอื่น
อ๋อนางเป็นปลาไหล
ใช่
แล้วเวลาไปช็อตใครแล้วอีกคนเป็นยังไงอ่ะ
ไฟฟ้า
โอ้ยก็ดิ้นเลยฮะ
ก็
<laughs>
ดิน
คือเหมือนโดนไฟช็อต
กระเด็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ไม่ถึงขั้นตายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ
อืม
คะ
ใช่ครับความแรงประมาณปลาไหลไฟฟ้าครับ
โอ้โห
แล้วแต่ละคนรับบทเป็นอะไรบ้างอย่างต่อรับบทเป็นอะไรคะ
เป็นพี่เฟรมครับ
พี่เฟรมทำอะไรพี่เฟรมทำหน้าที่อะไรในเรื่องนี้
พี่เฟรมคือแทนเป็นแบบเป็นตัวแทนของหนุ่มที่เป็น perfect man ในโรงเรียน เป็นคนที่คือ
ตัวท็อป
เรื่องนี้มันจะเล่าถึงฐานดันดรด้วยแบบว่า
ครับ
ความไม่เท่าเทียมความที่แบบว่า คนเราให้ความสำคัญคนต่างกันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็พี่เฟรมเป็นตัวแทนของคนที่คนชอบ
อ๋ อ
spoil ให้ความสำคัญอยู่สูงสุดอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ค่ะ
แบงค์ล่ะแบงค์เป็นตัวไหนในเรื่องนี้
ครับ ผมรับบทเป็นป๋องฮะซึ่งป๋องเนี่ยจะต่างกับพี่เฟรมคนละขั้วเลยคือพี่เฟรมเขาจะเป็นตัวท็อปใช่ไหมฮะส่วนป๋องเนี่ยจะอยู่ฐานันดรไร้ตัวตนครับ
ค่ะ
น่าสงสาร
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไม่ค่อยมีใครรู้จักอะไรเงี้ย
โถดีเจป๋องน่าสงสาร
ดีเจป่องน่าสงสารอ่ะน้องฟรังน้องฟรัง
ค่ะฟังก็รับบทเป็นมิงค่ะ ก็จะอยู่ฐานันดรตัวท็อปเหมือนกับพี่ต่อค่ะ
อ๋
จะเป็น
ค่ะ
อ
คนที่ค่อนข้าง อินกับกิจกรรมต่างๆ
ครับ
แล้วเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่คะเรื่องนี้
เข้าแล้วใช่ไหม
1 ตุลาคม
ครับผม1
1
นี้
ตุลาคม
วันพฤหัส
ครับ
ตุลา
นี้พฤหัสนี้อ่ะ
เมื่อ
ค่ะ
คืนมีรอบสื่อไปแล้วเราเห็นคนเยอะมากที่เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหม
ครับ ใช่
ฝากหนังหน่อย
ครับผม น้องฟรังก่อนเลยฮะ Lady First
ฝากเลยค่ะ
อ๋อค่ะ ก็ฝากเรื่องเมย์ไหนไฟแรงเฟร่อนะคะ ก็รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าอย่างที่พวกเราดูรอบสื่อกันมาแล้ว ก็รู้สึกชอบมากๆ แล้วก็อยากให้คนดูไปดูด้วยกัน แล้วก็ไปสนุกด้วยกันนะคะ
ครับผม1ตุลาคมนี้นะฮะทุกโรงภาพยนตร์นะฮะทุกคนจะไปไฟแรงเฟร่อด้วยกันแน่นอนครับ
ค่ะ
ครับผมก็เมื่อวานนะฮะพวกเราได้ดูกันของจริง ๆ มาแล้วนะครับก็ทำให้พวกเราพูดได้เต็มปากมากขึ้นนะครับว่ามาเถอะครับมารับความสุขจากพวกเราไป
ใช่
เพราะพวกเรามีความสุขให้คุณล้นเหลือจริง ๆ ครับ
เตรียมกันมาดี
ความน่ารักของน้อง3คนจะทำให้น้องๆเจริญแล้วก็หนังจะโด่งดัง100 ล้านเกิน200 ล้านเกิน300 ล้าน GTS กับนาดาวขอบคุณครับผม
ของงานว่ะของงานว่ะ
ที่ดูเล่นเต็ม
เอ้าจบแล้วคลิปจบแล้ว
อ้าวยังไม่ได้ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย